ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจมส์ เอส ที วี แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft กันนั่นเองนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมารีวิว ADD-ON Justice League หรือเปล่า ไม่สิ ต้อง Marvel เฮ้ย ใช่ป่าวะ ดี ซี สิ เออ กระโถ ดี ซี นะท่านผู้ชม เป็น ADD-ON ดี ซี นั่นเองท่านผู้ชม โอเค ท่านผู้ชมคงจะเห็นแบบภาพมันคงสวยใช่ปะ ใช่ ภาพมันสวยจริงท่านผู้ชม ภาพมันสวยมาก โอเคนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปทำการ เอาพวก อะไรดีวะ ดี ซี ออกมาท่านผู้ชม โอเค ไปดูกันเลยท่านผู้ชม
ไป
โอเคนะท่านผู้ชม วิธีเสกออกมาใช่ปะ ผมรู้สึก frame rate จะตกอยู่นะ แล้วเวอร์ชันที่ผมใช้ก็เป็น หนึ่งจุดสิบหกจุดสองศูนย์จุดห้าศูนย์ นะท่านผู้ชม เป็น beta นะ ส่วน mod ภาพสวยไอ้นี่นะ ถ้าคลิปนี้ถึง สิบ ไลค์ ผมจะเอามาแจกนะท่านผู้ชม นะ ถ้าคลิปนี้ถึง สิบ ไลค์ ผมเอามาแจกเลย วิธีการเสกก็กดมาที่กล่องข้อความนะท่านผู้ชม พิมพ์ไปว่าฟังก์ชันนะ ผมพิมพ์ไว้แล้ว มันเป็นจากไอ้ mod เบนเทนนะ เดี๋ยวผมพิมพ์แล้วเซฟไว้นะ ฟังก์ชันเว้น ท่านผู้ชมเป็นตัวแรกปะ ตัว L อ่ะ L E A G U นะท่านผู้ชม G U เขียนตามเลย E กดปั๊บรันไป ก็จะออกมานะนะท่านผู้ชม นี่คืออุปกรณ์นะท่านผู้ชม ผมขอเก็บก่อนนะท่านผู้ชม เอาตัวแรกออกมาเป็นซูเปอร์แมนแล้วกันนะท่านผู้ชม อะไรเป็นอะไรผมก็ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร รู้ตัวว่าอันนี้ของซูเปอร์แมนแน่นอนนะท่านผู้ชม โอเค วิธีการใช้งานนะท่านผู้ชม กดเนี่ย กดค้าง คลิกไป นี่คือฟังก์ชันที่มันให้เรามานะ พลังวิเศษ ก็คือ วิ่งเร็ว reboot เลือด นะ เป็นสาม กันไฟ ร่อน แล้วก็โดดสูงนะท่านผู้ชม วิ่งเร็วด้วย แล้วนี่ก็เป็นตาเลนเซอร์นะท่านผู้ชม กดค้าง ปึ๊บ ทำลายหมูได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน หมูต้องทำได้แล้วสิ พวกไก่อะไรเงี้ย โดนย่างสดท่านผู้ชม โดนย่างสดไปแล้ว เหมือนมาทรมานนะท่านผู้ชม นี่นะครับ คือความสามารถซูเปอร์แมนนะ mod ก็จะ bug ๆหน่อยนะ ถ้าใส่กับ skin ถ้าใส่เป็นพวกแบบ ก็ได้อยู่นะ วิธีการถอดก็ถอดออกมานะท่านผู้ชม ก็แค่ถอดออกมาแค่นี้แหละ ใช่ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นแบ็กแมนนะท่านผู้ชม ต้องรีบๆนะ นี่คือแบทแมนนะท่านผู้ชม ความสามารถที่ให้มาก็เป็น คล้ายๆ Night Vision นั่นแหละ ตอนกลางคืน ใช่ คือเขาให้เป็น Night Vision กับพวก regen เลือดนะ Jump Boost แล้วก็ไอ้พวกล่อนลงมาช้าๆนะ โดดสูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่คืออุปกรณ์ของแบ็กแมนนะท่านผู้ชม มันไม่มีอะไรนะ ไม่ระเบิดด้วย ดีแล้ว map จะได้ไม่เสียหายนะ โอเค ถ้ารีวิวไม่ดีก็ขออภัยนะ มันบักๆกันนะท่านผู้ชม ถ้าใช้เป็นแบบนี้ เออ นี่ตัวอะไรเอ่ย นี่น่าจะเป็น Wonder Woman นะท่านผู้ชม นี่คือ Wonder Woman ใส่แล้วมันแปลกๆนะ ใส่กับ skin นี้มันแปลกนะท่านผู้ชม นี่คืออะไร อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เออ Wonder Woman
แต่ชื่อแสงจันทร์แรงดี
Wonder Woman หายไปไหนท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมถ้ามันหายไปแล้วก็เรื่องของมันละกัน ถือว่ารีวิวได้แค่นี้ เออ ขี้เกียจเสกใหม่ นี่ก็คือ อะไรวะ อัลควาแมน เออ ใช่ อัลควาแมน แล้วท่านผู้ชม อัลควาแมนก็จะมีอาวุธพิเศษนะท่านผู้ชม สุดยอดไปเลย วู้ผมว่าต้องมีระเบิด เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เห็นเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มันกลับมา โอ้โห สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม นี่คือผ้าคลุมซูเปอร์แมนนะ เดี๋ยวผมขอตรวจสอบก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือกระสุนปืนงั้นหรือ อือฮะ ในไข่มีไหม ผมว่าไม่มีนะ ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะ แล้วก็ถอดออกเลยท่านผู้ชม เอาข้อแมน ตัวต่อไป The Flash พิเศษเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห บั๊กไหมเนี่ย โอ้ท่านผู้ชม frame rate ตก อ้า เอา frame rate frame rate โอ้โหย โอ้ท่านผู้ชม โอ้โหโหดเกิน เดี๋ยวผมจะปรับเป็นอันนั้นท่านผู้ชมดูนะ แป๊บหนึ่งนะ ให้ดูแบบชัดๆเลย โอ้โหมันเป็นหัวใจท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหโอ้โห แต่ของเวอร์ชันอื่นมันจะเป็นสายฟ้านะท่านผู้ชมสีฟ้าฟ้า อันนี้เป็นหัวใจ ก็ไม่เป็นไรนะใส่กับภาคนี้มันก็ งั้นแหละก็เบต้าท่านผู้ชมก็รู้อยู่หรอก โอ้ยเกินเกิน frame rate drop แล้วมั้ง ตัวต่อไปน่าจะเป็น อะไรวะ ไอหุ่นยนต์หรือเปล่า ใช่แน่ๆอ่าไซบอร์กเออใช่ไซบอร์กท่านผู้ชม เนี่ยคือไซบอร์กนะ ที่ให้มาก็คือ speed ไอ วี jump boost วี ไอ แล้วก็พวก regen เลือดนะท่านผู้ชมแล้วก็ night vision แล้วก็เป็นตัว อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะไอพวกล่อนลงมาท่านผู้ชม นี่ก็คือรีวิวไปในตัวเลยดีกว่า นี่นะ ท่านผู้ชมดู สวยปะล่ะ นี่ก็คือ ไม่รีวิวละ มัน spoil มัน spoil <laughs> หยอกเล่นนะผู้ชม ค่อยดูคลิปหน้าก็ได้หรอ ส่วนตัวต่อไปก็น่าจะเป็น ชื่ออะไรวะอ๋อซาแซมนะท่านผู้ชมจะมีสายฟ้าผ่าลงมานะ ได้ยินหรือเปล่าเห็นไหมท่านผู้ชม สิ่งที่ให้มาก็เป็น speed jump boost แล้วก็พวก regen เลือดนะ แล้วก็ กันไฟ แล้วก็ ตอนล่อนลงมาท่านผู้ชม ความสามารถของเขานะท่านผู้ชม โอ้โห frame rate เทพตก โอเคและอย่างนี้ก็คือตัวแปลกๆที่เข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดยี่สิบจุดห้าสิบ นะท่านผู้ชม ผมอาจจะพูดไปเกินเลยนะอันนี้อะไรวะ ของซูเปอร์แมนหรือเปล่า อืมน่าจะเป็นของไซบอร์กนะ ผมว่าใช่ของไซบอร์ก โอเคก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แหละนะ ก็โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปและคลิปนี้ก็ขอสิบไลค์กันอีกเช่นเคย นะท่านผู้ชมแล้วจะมาแจก mod ภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะท่านผู้ชม นะท่านผู้ชม ขอเปลี่ยนกลับกัน นะท่านผู้ชม เย้ เสียเวลามากเลย โอเคท่านผู้ชมก็ ขอลาไปก่อนนะท่านผู้ชมกับแสงพระอาทิตย์สวยๆในเกม Minecraft นะ โอเคก็ขอลาไปก่อนนะครับ บาย